สวัสดีครับสวัสดีมิตรรักนักเลงบอนสีทุกท่านเลยนะครับอยู่กับช่องเบิดชัยบอนสีนะครับวันนี้ ผมมาในบรรยากาศตอนเย็นเลยโอ้โหดู เมื่อคืนก็ฝนตกนะครับช่วงนี้ฝนตกนะครับเนาะทางภาคเหนือของผมเนี่ย ช่วง ฝนตก <laughs> พูดติดขัดนะครับเนาะ มาเดี๋ยวเรามาดูบอนสีนะครับ ช่วงนี้ฝนตกทุกวันเลยนะครับแต่จะตกตอนดึกแต่ตอนกลางวันก็ร้อนเหมือนเดิมนะครับอันนี้เป็น บอนสีดง นางรากสดแล้วกันดูครับทุกท่าน นางรากสดสวยตลอดกาลเลยนะ อันนี้นางรากสด ป้ายน้ำตาล อันนี้นางรากสดป้ายเขียว นี่ครับ ป้ายเขียวมี3ต้นโตไวเหมือนกันนะทุกท่านเห็นไหม เนี่ยป้ายเขียวอันนี้ป้ายสีเลือดหมูนะครับนี่สวยครับนางรากสด เนี่ย แล้วก็ดูเทพเทวฤทธิ์นี่ บอนเก่าที่หลายคนมองข้ามนะครับเทพเทวฤทธิ์ โอ้ยใครได้จากสวนเบิดชัยไปนี่ สวยทุกต้นเลยนะครับนี่ครับอันนี้ก็เก็บ ฟอร์มตั้งแม่ไว้เหมือนเดิมนะครับสำหรับเทพเทวฤทธิ์นะครับดูสวยมากเป็นบอนป้ายสวยนะเป็นบอนไม่สูงด้วย ป้ายสั้นด้วยนะครับ เป็นบอนป้ายแดงเป็นบอนมือหนึ่งนะครับป้ายแดงแต่ถ้าเป็นป้ายขาวนี่เป็นมือสองนะครับอันนั้นรถนะครับ <laughs> มุกนะครับเนาะดูวิจิตรจินดาครับนี่วิจิตรจินดา ต้นโตนะครับเขาออกดอกครับทุกท่านเนี่ยเขาออกดอก เดี๋ยวจะเอามาผสมนะครับช่วงนี้บอนสีผมออกดอกเยอะเลย วันนี้ก็ผ่าหัวยอดมงกุฎไปนะครับอันนี้ก็เพชรเจ็ดสีอีกละ สวยงามเหมือนเดิมเพชรเจ็ดสีนะครับนี่ครับแล้วก็วันนี้มีแบ่งนี่ครับแบ่งบอนสีเจ้าสาวนะครับเนี่ย ทุกท่านอย่าพลาดนะบอนสีเจ้าสาวนะครับนี่ เห็นไหมครับ เดี๋ยว ตอนที่ผมแบ่งอะเล็กๆมันอาจจะป้าย ไม่ค่อยถี่นะครับ <laughs> ป้ายไม่ค่อยชัด ป้ายไม่ค่อยถี่ ป้ายไม่ค่อยชัดนะครับเนาะเดี๋ยวเลี้ยงโตๆมามันก็จะป้ายนะครับป้ายแบบชัดเจนนะครับแบบนี้เลยนะครับนี่ บอนสีเจ้าสาวนะครับเนาะ อันนี้เป็นพรเจ้าสัวนะครับนี่เป็น เพชรเมืองนนท์ นะครับเพชรเมืองนนท์ แล้วก็ดูเจ้าล้านช้างครับ ใหญ่โตมโหฬารเจ้าล้านช้างสีชมพูเชียว แล้วก็ศิลานักปราชญ์ นี่ศิลานักปราชญ์มีลูกด้วยนะครับ แต่เขาติดดอกนะครับผสมติดแล้วด้วยก็เลยเอาไปยัดไว้แจกนู้นนะครับ <laughs> แจ่งนู้น นี่ครับ บอนสีแม่พันธุ์นะครับเอามายัดกันอยู่นี่สวยนะ มันดูแบบหลากหลายดีนะครับสวยมากเลยนะครับทุกท่าน เอาละครับเดี๋ยวเราไปดูกันครับว่าวันนี้ผมแบ่งปันบอนสีอะไรนะครับต้นละกี่บาทนะครับ ติดตามกันได้เลยครับ นี่ครับทุกท่านวันนี้เรามาแบ่งปันบอนสีเจ้าสาวกันนะครับเมื่อกี้ก็เห็น ต้นแม่กันไปแล้วนะครับเนาะสวยนะครับบอนสีเจ้าสาว เป็นบอนป้ายนะครับผมจะขายตามราคานะครับความสวยแล้วก็ <laughs> ความป้ายนะครับของน้องนะครับเนาะ ก็ ขอแจ้งค่าส่งก่อนนะครับค่าส่งเหมาเหมา 60 บาทนะครับแล้วก็เก็บเงินปลายทางเหมาเหมา 80 บาทนะครับ มาเข้าใจตรงกันนะครับเดี๋ยวผมจะแจ้งอีกทีผมจะเปลี่ยนเวลาลงคลิปใหม่นะครับ เพื่อเป็นการแบบ ยังไงอะเพื่อคนทำงานนะครับเนาะ ปกติผมลงคลิป 6 โมงเย็นนะครับ เวลาลงคลิปไปบางคนเขาก็พอมาดูคลิปมันก็หมดไปแล้วอะไรอย่างเงี้ย คือช่วง 6 โมงเย็นเขา พี่ๆบางท่านก็อาจจะขับรถกลับบ้านนะครับเลยไม่ได้ดูคลิปเปลี่ยนใหม่ ผมจะลงทุกวัน 2 ทุ่ม <laughs> ลง 2 ทุ่มของทุกวันเลยนะครับเนาะ เพื่อให้ทุกท่านนะครับ ได้ทำธุระทานข้าวอะไรให้เสร็จแล้วก็ 2 ทุ่มคลิปเบิดชัยเด้งปึ้งจะได้มานั่งดูมานั่งเอฟบอลกันนะครับ เอามาเริ่มต้นที่ 1 เลยนะครับ บอนสีเจ้าสาว นี่ป้ายแล้วนะทุกท่าน ต้นนี้ป้ายสวยแล้วก็ต้นใหญ่ด้วยดูครับ ต้นใหญ่ด้วยครับเจ้าสาวครับ ต้นนี้นะครับอยู่ในราคา150 บาทนะครับทุกท่านผมจะขายตามไซส์แล้วก็ตามความสวยความป้ายของ บอนสีนะครับอันนี้เจ้าสาวต้นที่1นะครับ150 บาทนะครับทุกท่านบอนสีเจ้าสาวนี่ก็ยังแพงอยู่นะครับ ถ้าป้ายสวยๆนี่ยังแพงอยู่นี่ป้ายมาแล้วต้นที่1นะครับ150ต่อไปเจ้าสาวต้นที่2ครับ ต้นนี้ต้นโต แต่ป้ายน้อยกว่าต้นเมื่อกี้นะครับ แต่ก็ป้ายนะเดี๋ยวโตมามันก็ป้ายอ่ะ เนี่ย เดี๋ยวโตมามันก็ป้ายนะครับเนาะเอาไปเลี้ยงกันนะครับต้นนี้ต้นที่2ครับ ต้นโตเลยครับผม ต้นนี้อยู่ที่120 บาทนะครับ เจ้าสาวต้นที่2ต้นโต นี่120 บาทนะครับ ต้นที่2นะครับ ต่อไปนะครับต่อไปเจ้าสาวต้นที่3ครับนี่ มันก็ป้ายแล้วล่ะ ต้นที่3นะครับ100 บาทนะครับทุกท่าน ต้นนี้อยู่ที่100 บาทนะครับ นี่ต้นโตนะครับวันนี้เอามาให้ ต้นโตๆเลยเจ้าสาวต้นที่3ครับ100 บาท นี่ ต่อไปเป็นเจ้าสาวต้นที่4ครับนี่ป้ายชมพูมาแล้วนะครับ ต้นนี้อยู่ที่120 บาทนะครับ เจ้าสาวนี่ทำยากมากทุกท่านเจ้าสาวนี่จะไม่เหมือนคุณหญิงคุณหญิงเขาจะไม่ป้ายเจ้าสาวเขาจะป้าย <laughs> ไม่รู้ใครเป็นคนตั้งชื่อเนาะ แต่สวยนะครับเจ้าสาวเลี้ยงโตๆมาสวยมากผมมีแม่พันธุ์ตั้ง 2-3 ต้นเนี่ย นี่ครับเจ้าสาวต้นที่4นะครับ120 บาทนะครับ ต่อไปเจ้าสาวต้นที่5ครับ นี่อันนี้ก็ป้ายมาแล้วนะครับ เจ้าสาวต้นที่5 120 บาท เหมือนกันนะครับ เจ้าสาวต้นที่5นะครับ120 บาทเนาะต้นโตๆแข็งแรงเลยนะครับเลี้ยงนอกตู้ได้สบายนะครับบอนสีเจ้าสาว ต่อไปบอนสีเจ้าสาวต้นที่6นะครับ100 บาทนะครับต้นนี้ ต้นที่6 100 บาทนะครับ ใครสนใจใครยังไม่มีบอนสีเจ้าสาวเอาไปเลี้ยงได้นะครับ สวยๆเลยเลี้ยงโดนแดดดีๆนี่ป้ายสวยนะครับป้ายขอบ ใบนะครับสีแดงโอ้โหกระดูกเขาสวยบอนสีเจ้าสาวเนาะ ต้นที่6 100 บาทนะครับ ต่อไปบอนสีเจ้าสาวต้นที่7ครับ ต้นนี้ต้นใหญ่นะครับแต่มันป้ายน้อยเนาะ ก็ขายอยู่ที่ในราคา100 บาทนะครับ100 บาท นี่สวยๆเลยบอนสีเจ้าสาวต้นโตๆใหญ่ๆเลยนะครับ นี่ เอาไปเลี้ยงได้สบายครับ บอนสีของเบิดชัยนะครับ จากสวนเบิดชัยเนาะ นี่ครับ ต้นที่7นะครับ100 บาท ต่อไปบอนสีเจ้าสาวต้นที่8ครับ นี่ ต้นนี้อยู่ที่80 บาทนะครับ ต้นนี้ต้นเล็กหน่อยแล้วก็ไม่ค่อยป้ายนะครับแต่เอาไปลุ้นนะครับเลี้ยงไปเดี๋ยวก็ป้ายนะครับเนาะของผมเล็กๆ ก็ไม่ป้ายเหมือนกันโตมาป้ายเกือบทุกใบนะครับต้นนี้80 บาทนะครับ ต้นที่8นะครับ ต่อไปเจ้าสาวต้นที่9ครับต้นสุดท้ายครับต้นนี้ต้นเล็กเนาะ ต้นนี้ก็80 บาทนะครับ แต่ป้ายมาแล้วนะครับ นี่ บอนสีเจ้าสาวนะครับสวยๆเนาะ เอาไปเลี้ยงกันได้เลยนะครับมีอยู่9ต้นนะครับทุกท่าน สนใจต้นไหนก็ ทักมาหาเบิดชัยได้นะครับวันนี้จะลงคลิป2 ทุ่มนะครับ ทักเฟซทักไลน์มาได้ตรงนี้เลยนะครับ เอาละครับวันนี้เบิดชัยบอนสีก็ ลากันไปก่อน ใครสนใจบอนสีก็ทักมาได้เลยนะครับขอให้ทุกท่านมีความสุขกับการเลี้ยงบอนสีนะครับ วันนี้สวัสดีครับ